มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจเหมือนกันกับการทำงานภาคราชการ ซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งเป็นระดับพนักงานชั้นล่างนะครับ แต่ว่าจะสามารถโกงเงินของภาครัฐได้
อืม ครับ
ตัวเลขเป็นสูงถึง สามสิบ กว่าล้านครับ
โอ้โฮ
ใช้เวลาประมาณปีกว่าๆนะครับ สามารถโกงเงินได้ เป็นที่น่าผิดสังเกตจริงๆว่าทำได้อย่างไรนะครับ
นะ ระดับลูกจ้างนี่ไม่น่าจะ
อ่า แต่ว่าก็เกิดขึ้นแล้วครับ
มันก็เป็นไปแล้ว
อยู่ที่ภาคใต้นะครับ ดีว่าไม่เกิดขึ้นที่อุบลเรา
ครับ
แต่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะฮะ
อืม
นี่เป็นประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในบ่ายของวันนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ จากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ
ครับ
ผมเองตรวจสอบข่าวไปหลายที่หลายทางนะครับ ไปหลายที่หลายทางเลยข่าวปรากฏว่าคล้ายๆกันครับ
อือฮึ
นั่นคือน่าจะแหล่งข่าวเดียวกัน
คือ อื
เพราะว่าเขียนข่าวออกมาเหมือนกันเลยครับ
ม
คล้ายๆกับว่าเป็นก๊อปปี้เดียวกัน
ครับ
แล้วก็ <laughs> แล้วก็แจกไปทุกสำนักข่าวนะฮะ
แต่ละแต่ละสำนักข่าวก็เปลี่ยนพาดหัว
ก็เพียงแค่เปลี่ยนพาดหัวไปแต่ว่าเท่าที่ตรวจสอบดูดูเหมือนว่าทางด้าน
อืม
Manager ออนไลน์น่าจะมีรายละเอียดของข่าวมากกว่าเพื่อนนะครับ
ครับ
อ่ะเราไปดูกันนะครับ จากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ ทางด้าน Manager ออนไลน์พาดหัวไปบอกว่ารวบนะฮะ รวบลูกจ้างสำนักงานจังหวัดประจวบปลอมลายเซ็นยักยอกเงินหลวงครับ แค่ สามสิบสาม ล้านบาทเองครับ
โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะนี่
สามสิบสาม ล้านบาท
สามสิบสาม ล้านบาท
แล้วก็ดูชื่อดูนามสกุลของน้องเขาแล้วไม่น่าจะเป็นคนที่ จะมาโกงเงินได้นะฮะ
ครับ
เพราะว่าน้องเขาชื่อนางสาวคณิษฐาหอยทอง รวยขนาดนี้ก็ยัง <laughs> ยังมาโกงอยู่นะครับผม
<chuckles> อันนั้นเป็นเพียงชื่อและนามสกุลเฉยๆ
นะฮะ นางสาวคณิษฐาหอยทอง ลองคิดดูว่าเป็นทองเลยนะครับผม
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับทรัพย์สิน
นะครับผม ก็ถือว่าร่ำรวยแล้วครับผม
<chuckles>
นางสาวคณิษฐาหอยทอง
ร่ำรวยแต่นามสกุลครับ แต่ตัวจริงจน
<laughs> ครับ ทางด้าน Manager ออนไลน์ก็รายงานอย่างนี้บอกว่านายพันลบสิงหเสนีครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ได้มีการลงนามมอบอำนาจพร้อมสั่งการให้นางกัลยารัตน์นินอ่อน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ คือหัวหน้าสำนักงานนี่ก็เปรียบเหมือนกับว่าเป็น แม่บ้านของจังหวัดเลยนะครับผมถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะ
แม่บ้าน ครับ
หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับ
ใช่ครับ
เป็นเหมือนกับแม่บ้านของจังหวัดเลยนะฮะ ก็มีการมอบอำนาจให้หัวหน้าสำนักงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่เขาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ต่อสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ ภายหลังจากที่มีการตรวจสอบพบว่าพนักงานนะครับ พบว่าพนักงานวิชาการการเงินและก็บัญชีครับ สำนักงานจังหวัดนี้มีการยักยอกเงินงบประมาณทางราชการรวมไปแล้ว สามสิบสาม ล้านบาทจาก
โอ้โฮ ไม่ใช่น้อย
นั้นได้นำเอกสารหลักฐานนี้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ครับ
ๆนะเนี่ย
ต่อมาพนักงานสอบสวนได้นำหลักฐานขอศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ออกหมายจับ ที่จอจาน สี่สิบเจ็ดทับหกสาม ลงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนก็คือลงนามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ครับ
ครับ
ข้อหาคือยักยอกทรัพย์
อืม
ไม่พอครับ ปลอมแปลงเอกสารทางราชการไม่พอครับ
มีอีก และ
และก็ใช้เอกสารปลอมครับ
โอ้
สามข้อหาเลยนะครับยักยอกทรัพย์ปลอมเอกสารและก็ใช้เอกสารปลอม พร้อมแจ้งให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะครับชุดสอบสวนจับกุมนางสาวคณิษฐาหอยทองนะครับ แหมรวยขนาดนี้ยังยังนี่อยู่นะฮะอายุยี่สิบแปดปีครับ เป็นบุตรสาวของอดีตกำนันตำบลคลองวานรายหนึ่ง แสดงว่ามีหลายรายอันนี้รายหนึ่ง
อืม
อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสองทับสองหนึ่ง ครับ
<coughs>
หมู่แปดตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ คือเมเนเจอร์ออนไลน์นี่เขาก็แปลกนะฮะคือเขาก็รักษา ไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะก็คือภาพเบลอ
อืม
แต่ภาพเปิดเผยชื่อจริงครับผม
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> ผมก็เลยงงๆและบอกชื่อบอกชื่อนามสกุลและเลขที่พร้อมสรรพเลยครับแต่ว่าภาพนี่คือเป็นภาพโมเสส
<chuckles> คือภาพ ภาพนี้คนจำได้ไง เห็นแล้วก็จะจำได้
อ๋อผมก็เลยงงๆ
อืมแต่ชื่อนี้
ผมเองก็เลยผมก็เลยพลาดพลั้งตามไปด้วยคือเอ่ยชื่อเขานะอายุเท่าไหร่เป็นลูกของใครด้วยครับ
อาจจะไม่รู้ อืม ครับ ชื่อนี้ต้องอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ต่ำกว่า สิบแปดปีอย่างนี้นะ
อ่า แล้วอยู่บ้านเลขที่ไหนด้วยแต่ว่าภาพเบลอครับเออ
<chuckles>
จรรยาบรรณของสื่อนี่เป็นยังไงไม่รู้เราก็ไม่รู้เนาะ
นะ
อ่ะก็ว่าไปตามเขาเขา
ก็คือเขามองว่าจำภาพได้ง่ายกว่าจำชื่อ
อ๋อมิน่าล่ะครับ
อืม
ตอนที่มีคนแนะนำนะ
อือฮึ ว่า
มีคนแนะนำว่าเวลาไฟไหม้นะครับ เวลาไฟไหม้วิ่งออกมาจากจากบ้านนะครับ
ทำไมครับ
<laughs> คือ คือมีบางคนนี่ไปเที่ยวไปเที่ยวอันนี้ไงไปเที่ยวเอ่อไปเที่ยวแล้วก็เขากำลัง
ให้เอาอะไรก่อน
อะไรนะฮะกำลังอาบน้ำอยู่อย่างนี้ครับผมวิ่งออกมาเปลือยกายออกมาทีนี้ก็อายทีนี้ครับ
อืม ครับ อือฮึ
นะฮะเปลือยกายนี่อาย แต่ว่ามีบางคนคือคือปิดร่างนะครับผม
อา
อ่าปิดร่าง บางคนบอกว่าอย่าไปปิดร่างเลยนะครับปิดหน้าดีกว่าเพราะว่าปิดหน้านี่เขาจำไม่ได้เพราะว่าร่างนี่มันร่างมันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละมันเหมือนครับผมเขาแนะนำว่าให้ปิดหน้านะครับผมอย่าไปปิดร่างบางคนนี่ปิดร่างแต่ก็จำหน้าได้ทีนี้ครับ
<chuckles> เออ <chuckles> อืมเออ นั่นไงนี่ไง ใช่ไหม เออซื้อไว้ เออ เออใช่ไง
เขาเลยว่าให้ปิดหน้าดีกว่าอ่า
คนนี้แหละคนนี้แหละ ปิดหน้าแล้วเขาจำไม่ได้ไง
ให้จำหน้าไม่ได้ครับผมแต่ว่าร่างมันเหมือนกันเหมือนกันครับ
อืม ครับ
มีความควรแนะนำอย่างนั้นนะครับผมก็จะขีปาเข้ามาได้นี่ก็ดีนะครับ
อืมแม่นบ่ เหมือนกันอยู่บ่
อันนี้ก็โมเสสนะภาพโมเสสนี่ครับ
อา ครับ
นะฮะ จากนั้นเจ้าที่ชุดสืบสวนนะฮะก็เดินทางไปที่สำนักงานจังหวัดชั้นสองศาลากลางจังหวัดขณะที่นางสาวคณิษฐากำลังปฏิบัติหน้าที่เมื่อกลางดึกของคืนที่ผ่านมาครับและก็แสดงหมายศาลพร้อมควบคุมตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองครับเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ายักยักยอกเงินเพียงแค่เล็กน้อยเอง
โอ้ เท่าไรครับ
สามสิบสามล้านจริงครับผมสามสิบสามล้านบาทจริงนะครับ
สมกับนามสกุลเลยนะทีนี้
ครับผม <laughs> แล้วก็ทำเพียงแค่คนเดียวด้วยโอ้ยบทหมดไป
อื
ทำเพียงแค่คนเดียวครับสามสิบสามล้านครับ
ม อาจารย์นพพรเชื่อไหม
โอ้ยผมก็เขือดเงือดเพราะหัวจะแตกเลยครับผมเฮ็ดคนเดียวสามสิบสามล้าน
Impossible
โดยใช้วิธีการปลอมลายมือชื่อผู้มีอำนาจสั่งจ่ายครับแล้วก็นำเงินบางส่วนนี้ไปเล่นการพนันออนไลน์โอ้เป็นไปได้นะไปเล่นการพนันออนไลน์ครับ
อืม อืม <coughs> นะ
โดยทางด้านนายพลบกล่าวว่าขณะนี้ได้มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงครับเพื่อให้หัวหน้าหน่วยงานดังกล่าวชี้แจงหลังพบว่านางสาวคณิษฐายักยอกเงินงบประมาณของราชการตั้งแต่เดือนนู้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีหกสองครบหนึ่งปีพอดีเลยครับ
ครบปีพอดี
กระทั่งตรวจพบว่ามีการโอนเงินงบประมาณแก้ปัญหาภัยแล้งเงินที่ตกค้างในบัญชีที่ใช้ทำสัญญาประกันงานกับผู้รับเหมาในหน่วยงานต่างๆเข้าบัญชีชื่อญาติครับหลังจากนั้นก็นำเงินที่ได้นี้ไปเล่นการพนันออนไลน์หากเล่นได้ก็จะนำเงินหมุนเวียนกลับมาคืนใช้ในระบบซึ่งส่วนตัวยังข้องใจว่าเจ้าที่ดังกล่าวในสถานะเป็นลูกจ้างต่อสัญญาทำงานครั้งละสองปี
อืม
เป็นแค่พนักงานนะครับ ต่อสัญญาด้วยแต่สามารถเข้าถึงระบบบัญชีการเงินของหน่วยงานและก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีญาติสนิทอย่างต่อเนื่องได้อย่างไร
นั่นไง
ว่าต้องว่าต้องว่าต้องแปลกใจแล้วครับผม <laughs> ผมยินดีวงการภาครัฐมานี่ผมเข้าใจครับคือ
นะครับ เป็นไปได้ไหมอาจารย์
คนที่ทำงานจริงครับคุณรู้ไหมว่าในหน่วยงานนี้เป็นใครครับ
ลูกจ้าง
คือลูกจ้างครับผม
ใช่ครับ
ลูกจ้างเป็นคนที่
เห็นไล่หน่วยงานรู้เรื่องหมด
แม้แต่งานประกันคุณภาพนะครับของสถาบันการศึกษานะครับตัวหลักจริงๆนี่คือลูกจ้างครับเพราะว่า
อือฮึ ครับ หัวหน้าไว้ทำอะไรครับทีนี้
เพราะเพราะครูนี่เขาก็สอนหนังสือก็มีส่งเอกสารคนที่รันงานทั้งหมดครับ
อืม ครับ
คนที่เขียนข้อความ wording ต่างๆ edit ต่างๆนี้ถ้าเผื่อได้ลูกจ้างเก่งๆนี้เขาก็เขียนให้หมดเลยครับ
อืม ครับ
ครูก็มีหน้าที่เซ็นไปแล้วก็ส่งเอกสารไปครับ
หัวหน้าก็มีหน้าที่เซ็นอย่างเดียว
หน้าที่แล้วก็ตรวจตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับเพราะว่าครูเขามีหน้าที่หลักคือสอนหนังสือไง
อืม ครับ
งานประกันนี่เป็นพูดง่ายว่าเจ้าหน้าที่ธุรการนะเจ้าหน้าที่ฝ่ายของแต่ละฝ่ายนะครับเป็นคนรันงานให้ครับ
อือฮึ ครับ
งานเกือบทุกอย่างงานธุรการนะครับงานการเงินงานพัสดุนะครับคนทำงานจริงคือลูกจ้างครับ
ใช่ครับ
อ่าเพราะ
การันตีได้เลยครับ ทุกหน่วยงาน
ครับทุกหน่วยงานเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
และคนเหล่านี้ก็เห็นเงินหมุนเวียนครับเห็นช่องทางว่าอะไรที่สามารถทำได้ทำไม่ได้ทีนี้ครับ
อือฮึ ครับ
ตรงนี้แหละครับมันเป็นไปได้ครับว่าเขาจะสามารถเพราะว่าหัวหน้างานก็จะมีความไว้วางใจทีนี้ครับ
อืม
นะฮะไม่คิดว่าเขาจะเอ่อพอเห็นนามสกุลก็โอ้โหถือว่าร่ำรวยเลยครับผมเห็นนามสกุลแล้ว
คง เงินแค่นี้คงจิ๊บ ๆ คงไม่หรอก
สามสิบสามล้านลองคิดดูว่าแหมระดับนี้แล้วนะครับผมเนื่องจากว่าขั้นตอนของการทำงานต้องมีการใช้รหัสผ่านในระบบสารสนเทศเพื่อความปลอดภัยครับซึ่งหลังจากนี้จะได้มีการกำชับให้หัวหน้าให้ให้หัวหน้าหน่วยงานนี้ตรวจสอบอย่างเข้มงวดแล้วหากคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีข้าราชการและลูกจ้างรายใดมีส่วนเกี่ยวข้องจะดำเนินจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดต่อไปโอ้ยก็บอกไปนะครับ
อืม ก็เป็นหลักทฤษฎี
เป็นหลักการบอกเป็นหลักการครับผม
หลักการอืม
พอสอบไปสอบมากอะโอ้ยนะครับ
โอ้ยหลักฐานบ่ถึง
อ่า คือในระบบของราชการครับพิษร้ายก็เป็นถ้าเป็นคนถือกันเด้
อืม อืม
พิษร้ายก็เป็นพิษหน่อยพิษหน่อยฮะบ่พิษเลยนะครับ
ครับ อืม
ถ้าเป็นคนถือกันได้นี่แต่ว่าถ้าเป็นคนพิษกันแต่ครับพิษหน่อยก็เป็นพิษหลาย้พิษ
ถือกันแล้วบ่ โอ หลักฐานก็
พิษพิษหลายนี่ไล่ออกเลยเดี๋ยวมันซะคนละเรื่องนี่
หลักฐานก็ใหญ่เลยแหละ
ครับผมนี่มันขึ้นอยู่ว่า
อันนี้หลักฐานก็หายไปเลยเลย
ทีนี้ถ้าเผื่อน้องเขานี่เป็นคนที่น่ารักนะครับ
อืม
อ่าก็จะมีดูหน้าตาเขาก็น่ารักนะ
นั่นไง ขนาดเบลอไปแล้วยังบอกว่าน่ารักนะอาจารย์วัน
นะฮะ ครับผม ล่าสุดนี้ทราบว่าการฝากขังที่ศาลพนักงานสอบสวนมีการคัดค้านการประกันตัวครับเนื่องจากว่าหน่วยงานราชการได้รับความเสียหายจากวงเงินจำนวนมากครับสำหรับผู้ต้องหารายนี้ครับเป็นบุตรสาวของอดีตกำนันตำบลคลองวานรายหนึ่งที่สนิทสนมกับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดรายหนึ่งครับ
อืม นั่นไง
ที่ทำธุรกิจกันกับธุรกิจที่ชายแดนไทยพม่าเมื่อหลายปีก่อนครับ
อา
แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับเราไปดูภาพทางท่านผู้ว่านะฮะ
ครับ
ท่านผู้ว่า
อือฮึ
ก็คือท่านพันลบนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวดูท่านภาพท่านผู้ว่านะฮะอันนี้น้องเขานะฮะเป็นพนักงานวิชาการและก็การเงินบัญชีด้วยนะนะนางสาวคณิษฐานี่ครับนะฮะ
ครับ อืม
ทีนี้อันนี้ทำงานอยู่ที่สำนักงานจังหวัดนะครับสำนักงานจังหวัด อ่าเดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะฮะ ทำงานอยู่ที่สำนักงานจังหวัดเป็นพนักงานนะฮะอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านผู้ว่าเองก็ยังงงๆอยู่ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ แต่ว่า บางแหล่งบางแหล่งข้อมูลนะฮะ
ครับ
ให้การบอกว่าคือน้องเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดี
อืม
แล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบดีหน้าตาก็ก็ดีด้วยเป็นคนที่คล่องตัวนะฮะ
น่าจะดีด้วย ครับ
ก็เลยได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากหัวหน้างานครับผม
อือฮึ
นี่ท่านผู้ว่าพันลบสิงหเสนีครับ ท่านก็งงๆว่าทำไมระดับเจ้าที่ซึ่งว่าไปแล้วก็เหมือนกับเพียงแค่ลูกจ้างชั่วคราวแต่ว่าสามารถมีรหัส
อืม ใช่
password เข้าไปถึงระบบ ถอนเงินได้นี่ คือผู้
ที่จริงรหัสน่าจะเป็นระดับ
ต้องเป็นหัวหน้างานครับต้องเป็นหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับถึง
หัวหน้านะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องเป็นระดับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดหรือว่าระดับอาจจะเป็นรองผู้ว่าด้วยซ้ำไปครับถึงจะรู้นะฮะ
ใช่ผู้บริหารเลยแหละคือระดับผู้บริหารเลยถึงจะเข้าสู่ได้ จริง ๆ แล้วถ้าเข้าหารหัสตรงนี้ได้ คนที่เป็นเจ้าของรหัสแน่นอนมีส่วน มีส่วน
ครับ
ถูกสอบ
คือถ้าเผื่อสอบนี่ก็ต้อง
ต้องโดนแน่นอน
ว่าว่า ว่าทำไมมีการมอบรหัสนี้ให้แก่ทางด้าน
ใช่ๆ ครับ
เจ้าหน้าที่ด้วยแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าราชการนั่นคือเจ้าที่นี่เป็นคนรันงานที่ตัวจริงนะครับผม
อืม
นะฮะ
นะ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่ได้ลูกน้องเก่งๆนี่ก็สบายครับแต่ว่าถ้าเผื่อได้ลูกน้องที่
สบาย ถ้าเก่งแบบนี้อะ
ถ้าอันนี้ถ้าเผื่อไม่เก่งก็ลำบากอันนี้น้องเขาเก่งเกินไป
อือฮึ เก่งเกิน ไป <chuckles>
เก่งเกินไปนะครับรู้เส้นสนกวนในแล้วก็ขาดจริยธรรมด้วยนะครับ
นะ ใช่
โอ้ก็เหนื่อยแทนสามสิบสามล้านนะฮะเป็นปีนะฮะเพิ่งมารู้นะฮะโอ
ๆนะ สามสิบสามล้าน ค้รับ
ยเนาะครับ
ก็คงจะทั้งระบบเลยนะครับ ถูกสอบกันทั้งระบบแหละผมว่า
อืม ใช่ผู้ว่าเองก็ไม่รู้จะโดนด้วยหรือเปล่านะแบบนี้นะฮะ
ครับ ใช่ๆมีส่วนเลยแหละ
นะฮะผู้ว่าถือว่าหละหลวมกันนะ
ผู้บังคับบัญชาสูงสุดก็มีส่วนแน่นอนเรื่องนี้ครับ
เอ่อหละหลวมด้วยกัน นะฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่จะ อยากจะมีบ้านนะครับอย่าไปฉ้อโกงเขานะฮะ
อื้อฮือ
เอ่อเขาพร้อมที่จะรองรับอยู่แล้วนะครับทางด้านเจริญทรัพย์ตอนนี้เขามีโครงการพิเศษเกิดขึ้นด้วยกันสามโครงการนะครับโครงการแรกก็เป็นบ้านเดี่ยวเป็นอาคารพาณิชย์สี่คูหาสองชั้นสไตล์โมเดิร์นนะครับอ่าสองชั้นสไตล์โมเดิร์นสี่คูหานะครับและก็ก่อสร้างแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้ทำเลดีมากทีเดียวอยู่ใกล้บิ๊กซีแมคโครโลตัสอยู่ใกล้ขนส่งอยู่ใกล้กับสนามบินครับซอยชยางกูลสี่สิบสองนะครับอยู่ตรงข้ามกับบ้านของท่านประธานหอการค้านิมิตสิทธิไตรนะครับจะซื้อไปทำเป็นบ้านพักก็ได้ทำเป็นออฟฟิศก็ได้นี่สมาคมสื่อนี่ครับสามารถซื้อได้เลยครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งจะทำเป็นข้างล่างอาจจะทำเป็นร้านอาหารข้างบนเป็นที่พักอาศัยได้
ครับ อืมทำธุรกิจได้
ข้างล่างหรือว่าจะทำเป็นอะไรฮะเป็นออฟฟิศข้างบนก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็น
อืม
home เขาเรียกเป็น home town ได้
ครับ
มีเหมาะมากทีเดียวนะครับไปถนนนี่กว้างนะไปมาก็สะดวกด้วยครับนี่เป็นโครงการแรกรีบไปเลยนะครับส่วนโครงการที่สองกับโครงการที่สามครับเป็นโครงการ หน้าตาเหมือนกันครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำเหมือนกันครับ หลังคาทรงปั้นหยา และก็พื้นที่ใช้สอยครับกว้างครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตารางเมตรครับส่วนพื้นที่เนื้อที่ดินนะครับเริ่มต้นที่หกสิบตารางวาโครงการที่สองนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกันเหลือง จะก่อสร้างห้าหลังส่วนโครงการที่สามอยู่ข้างโรงแรม A plus จะก่อสร้างทั้งหมดสิบเอ็ดหลังครับ ตอนนี้บางคนบอกว่าช่วงนี้ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับไม่พร้อมที่จะสร้างบ้านจะขอซื้อเฉพาะที่ได้ไหมคุณเกตบอกว่าจัดให้เอาที่สบายใจ
อืม
นะฮะสามารถเลือกซื้อเฉพาะที่ดินก็ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าพื้นที่นี่คือหน้าที่เริ่มต้นที่หกสิบตารางวาครับสามารถสอบถามรายละเอียดได้กับคุณสุนันท์นะครับโทรหาคุณสุนันท์ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด นะครับเจริญทรัพย์โครงการพิเศษครับ
หลังจากมีบ้านแล้วนะครับอย่าได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับโคเวเขาออกแบบได้สวยงามทีเดียวนะครับใช้งานสะดวกสบายน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกติในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะกดดื่มกดใช้ได้ทันทีนะครับคุณผู้ฟังสนใจสินค้านะครับไปชมก่อนได้เลยนะครับที่สำนักงานโคเวอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบเลยธนาคารกสิกรไทยไปนิดเดียวนะครับ ไปดูเสร็จอย่าลืมบอกว่าทีมงานคลีนเรแนะนำมานะครับคุณก็จะรับการดูแลเป็นพิเศษทีเดียวนะครับซื้อทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับสามารถพูดคุยกันได้หรือโทรศัพท์มาหาเรานะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม และก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบดินอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่ภาษาการตลาดเขาเรียกว่าเป็น All New Isuzu D-Max ภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น Major Change ก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับตัว สามจุดศูนย์ นี่เครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัว torque หรือว่าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแปลว่าเป็น Gen สอง คำว่า Gen สอง Generation ที่สองครับให้แรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วก็ตัวแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดและก็เกียร์ออโต้หกสปีดครับให้คุณเลือก และก็สองนะครับปรับโฉมใหม่กระจังหน้าใหญ่ขึ้นครับสไตล์อเมริกันรูปลักษณ์ภายนอกหล่อล่ำล้ำยุคครับและดูดีมากนะครับดูดีที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาครับ และก็สามคือตัวภายในครับห้องโดยสารกว้างขึ้นการออกแบบภายในสวยและก็ใช้วัสดุอย่างดีในการตกแต่งดูเหมือนรถ เอส ยู วี ชั้นดีหรือว่ารถเก๋งซีดานครับแต่นี่คือรถกระบะนะครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูงแล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับและตอนนี้เขามีแคมเปญนะครับซื้อรถ Isuzu วันนี้ครับขับฟรีสามเดือนติดต่อด่วนฮะ Isuzu ตั้งปากภาคอีสานทั้งสาขาวารินเด่นอุดมน้ำเย็นแล้วก็บุญทริกครับ
ครับ
อ่ะก็ไปได้เลยนะครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้อรถในวันนี้ครับขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะจะไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบนะครับทั้งสี่สาขาครับ